นะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของขายาวนะ ขายาวอันดับแรกเนี่ยขอพูดถึงแบรนด์ที่มันแพงก่อนก็คือ อโล นะ อโลโบมีตัวเดียว พูดจริงๆเลยคือมันแพงมาก แล้วก็ ถ้าให้ซื้อก็คงแบบคิดหนัก เพราะว่ามันแพงมากจริงแบบ 3-4 พันลดแล้วยังเหลือแบบ 2,500 นี่คือลดสุดๆแล้วนะ 2,500 3,000 อะไรเงี้ย เนื้อผ้าของเขานะคะ เนื้อผ้าของเขาจะหนา หนาเลยอะแล้วก็เก็บทรงดี แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ใส่แล้วดูผอมนะ คือมันเก็บทรง พวกของแพงเนี่ย สิ่งที่ดีของของแพงเนี่ย คือมันเก็บทรงได้ดีมากนะคะ ใส่แล้วแบบดูแบบ อุ๊ย หุ่นดี ดูไม่อ้วนนะ แต่ก็ ขายาวนะคะ ขาจะยาวมากๆ สำหรับคนที่ตัวเล็กๆเนี่ย คือโบต้องพับขา ใส่แล้วต้องแบบแอบพับขาแบบประมาณอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่พอดีนั่นเองนะ แต่ว่าเอวเนี่ยสูงแล้วก็กระชับดีมากๆนะคะ แต่ว่าเนื้อผ้าเนี่ยหนามาก โบจะใส่แค่ใส่ไปทำงานใส่ไปสอนโยคะเท่านั้นเอง ถ้าใส่ฝึกจริงๆเนี่ยโบว่ามันอึดอัด แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศ แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็อากาศหนาวนะคะ ดังนั้นมันก็จะเหมาะกับการใส่ฝึกที่ต่างประเทศนั่นเองนะ แต่ก็สุแบบใส่แล้วสวยเลยอะลองใครได้ไปลองก็ไปลองดูก่อนได้นะคะ ต่อไปจากอโลนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีก็คือ Lululemon ค่ะ ซึ่ง Lululemon เนี่ยโบมีหลายตัวนะ แต่ว่ามีขายไปแล้วหลายตัวเหมือนกัน
2 3 4 5 ตัวนะ
พูดถึงตัวแบบสมัยก่อนก่อน อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ของเขาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะคะ จะเป็นแบบใส่ได้2ด้าน ซึ่งด้านเนี้ยสีก็ไม่ค่อยสวย ก็คือจะไม่ค่อยใส่ ก็จะใส่แต่สีดำ ผ้าเนี่ยจะหนา มากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นคาปรี คือ5ส่วนนะ ใส่ฝึกได้ไหมได้ แต่ตอนนี้ไม่ใส่แล้ว เพราะว่ามันหนา แล้วก็รู้สึกร้อนและรำคาญนะคะ แต่ก็ เป็นตัวที่ใส่ไปทำงานอะไรเงี้ย หรือใส่เดินเที่ยวเนี้ย ได้ดีมากเลย เนื้อผ้าก็คือไม่โป๊เลยนะคะ แบบใส่ก็ไม่เห็นขอบกางเกงในใดๆทั้งสิ้น ใส่สบายเวลาไปเดินห้างเดินอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าใส่ฝึกโยคะเนี่ยก็อาจจะเป็นช้อยส์ที่โบไม่เลือกแล้วนั่นเองนะคะ จะมีรุ่นใหม่กว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบลาย ซึ่งเนื้อผ้าอันนี้จะเหมือนรุ่นใหม่แล้ว แต่ด้วยความที่แบบ มันลายมากๆ ซื้อมาแล้วก็ ใส่ไปทีเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ใส่เลย แต่เนื้อผ้าเนี้ยรุ่นเนี้ยดีนะคะ แต่โบอาจจะแบบไม่ค่อยชอบใส่ลายๆแล้ว ไม่แน่ใจว่าเขายังมีอยู่ไหมนะคะ ที่เป็นแบบ แมช แมชแบบเนี้ยแบบใสๆอย่างเงี้ยนะคะ ใส่แล้วแบบใส่เดินเล่นอะไรเงี้ยสวยมากนะคะ ดูแบบสวยน่ารักนะคะ แต่ว่าพอใส่ฝึกโยคะ มันค่อนข้างแข็งอย่างนี้ดีกว่า มันจะแบบมีความแข็งกระด้างแบบ ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยยืด แล้วก็แข็ง สมมติว่าถ้าตรงนี้เป็นเข่าด้วยใช่ป่ะ แล้วเข่าวางลงไป ก็จะแบบแอบเจ็บนิดนึงนะคะ บอกว่า ถ้าเราฝึกโยคะเยอะๆ ฝึกจริงจังเนี่ย ไม่ค่อย แล้วก็พอมีซิปแบบเนี้ยคนที่ฝึกอาชังกาอาจจะเลี่ยงการที่กางเกงมีซิปแบบนี้นิดนึง เพราะเราจะมีท่ากลิ้ง พอกลิ้งไปโดนซิปก็คือเจ็บนะคะ แต่ใส่เที่ยวใส่อะไรเงี้ยเป็น athleisure ที่แบบสวยนะคะ แล้วก็เป็นแบบแบรนด์ Lululemon Lululemon รุ่นที่อยากแนะนำจริงๆคือ อันนี้เป็นรุ่นเก่าก่อน อันนี้ก็เป็น reverse คิดว่าที่เป็น reversible ก็คือจะเนื้อผ้าหนา นะ เนื้อผ้าหนาแต่ว่าใส่แล้ว เก็บทรงดีมากนะคะ แต่ว่าหนาแล้วก็ร้อนนั่นเองนะ อันเนี้ย แต่อันเนี้ยได้มาตอนเซลล์แล้วก็ใส่แล้วเก็บทรงได้ดีนะ แต่รุ่นที่อยากแนะนำจริงๆคือรุ่น Align นะคะ รุ่นนี้ นะ เนื้อผ้าไม่หนา ยืดหยุ่นดี อันนี้แต่ไม่บาง ไม่บางเลยนะคะ แล้วก็ มันเก็บทรงได้ดีมาก ใส่แล้วดูผอมนะ ก้นก็แบบยกกระชับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความยาวเนี่ย กลายเป็นรุ่นที่ไม่ต้องพับเลย คือความยาวเนี่ยพอดีสำหรับแม้แต่คนตัวเล็กๆใส่แล้วก็พอดีนะคะ อันนี้นะ ถ้าใครที่แบบจะซื้อขายาวเนี่ยโบแนะนำรุ่นอะไรนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงยี่ห้อของ Made in China นะคะ ซึ่งจะเหมือนกันเลย นะ สีใกล้ๆกันนะคะ ที่โบซื้อมาเนี่ย สีใกล้กันมากๆนะ เนื้อผ้าเนี่ย ของจีนตอนนี้บอกเลยว่า เนื้อผ้าเนี่ย เหมือนกันคล้ายๆกันมากนะคะ 80% ของจีนจะนุ่มกว่านะ ของจีนจะมีความนุ่มกว่า แล้วแต่ก็บางกว่า แล้วก็แต่ถ้าใส่แล้ว ใส่เทียบกันแล้ว ลูลูเนี่ยจะหุ่นดีกว่า ใส่แล้วกระชับ ผอมหุ่นดีก้นยกอะไรเงี้ย เก็บทรงได้ดีกว่าเยอะมากนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย แต่เนื้อผ้าดีนะ ใส่แล้วรู้สึกดี แต่มันไม่ค่อยเก็บทรงสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในราคาที่ต่างกันแบบ 4 เท่า โอเคปะ ก็แล้วแต่ว่า เรามีทุนทรัพย์แค่ไหนนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้อะไรมากเนี่ย ของ Made in China ของโบว่าก็ดีนะ ใช้ได้ แล้วก็ไม่แพงมาก เหมาะกับสภาพเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่า ถ้าเรามีทุน โบก็แนะนำ Lululemon Align ค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่แบรนด์ที่โบพูดถึงเมื่อกี้แล้วกันนะ ก็คือของโซล่าของลูกสาว ก็คือของน้องดีดีนะคะ แบรนด์เนี้ย ก็จะมีขาสั้นอันนี้ที่โบรีวิวไปแล้วนะคะ ขาสั้นอันนี้นะ ซึ่งแบรนด์เนี้ย เนื่องจากนักเรียนขายนี่แหละ เราก็เลยซื้อ แล้วมันก็แบบคุ้มมาก มันถูกมากนะคะ แล้วคุณภาพเนี่ย โบพูดเลย เดี๋ยวขึ้นรูปตอนใส่ให้ดู ซึ่งชุดขาวก็คือแบบสวย ตอนแรกก็ไม่กล้าใส่ ใส่แล้วก็สวย ไม่อ้วน อะไรเงี้ย ก็จะมีนี้ก็ที่เหมือนลูลูนะคะ ซึ่งผ้าเนี้ยบอกเลยว่าคล้ายลูลูมากๆนะ แต่ความเก็บทรงเนี่ยไม่เท่านะ แต่ราคาเนี่ยมันโอเค แล้วก็สีมันน่ารักนะคะ ของแบบเดี๋ยวนี้ก็คือถูกแล้วก็ดีไปอีกนะ ถ้าเรามีแบบอย่างเงี้ยบอกว่าก็โอเคแล้วนะ ถ้าเราไม่ได้อะไรมากนะ ต่อไปเป็นแบรนด์ไทยนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ biker ตัวนี้นะ Birtive ใครสนใจ biker นะ เดี๋ยวโบขึ้นรูปตอนดีดีใส่ให้ดูนะ ก็ เข้าไปดูได้นะคะ ไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีมากๆ โบชอบขายาวของเขามากๆ ถ้าหากว่ามีคนถามเรื่องขายาวแล้วแนะนำนะคะถ้าให้โบแนะนำจริงๆ โบจะแนะนำ Lululemon แต่ถ้าไม่อยากซื้อ Lululemon เพราะมันแพง โบจะแนะนำให้ซื้อ Birtive หรือ Solar Active นะคะ ซึ่ง Birtive เนี่ยบอกเลยว่าเนื้อผ้าดีมากนะคะ จะดีกว่า Solar นิดนึง ซึ่งราคาเขาก็จะแพงกว่า Solar นิดนึงนะคะ สีเขาจะออกแนวแบบ earth ไม่ใช่ earth tone เขาเรียกอะไรพาสเทลนะคะ เอวสูงแบบเก็บดีมากๆนะคะ แต่ยังเก็บไม่ดีเท่าลูลูนะ ถ้ามีเงินโบแนะนำลูลูจริงๆ เก็บทรงได้ดีมาก อันนี้แต่อันนี้ก็คือเอวสูงแล้วก็เก็บทรงได้ดีมากๆเช่นกันนะคะ Birtive อันนี้ก็จะเป็นของไทยอีกเช่นกัน ซึ่งเป็นร้านเดียวกับร้านที่กางเกงขาสั้นผูกก็คือ Penny Active Wear นะคะ อันนี้เขาจะมีขายาวด้วย ซึ่งขายาวจริงๆเขามีแบบลายๆเยอะ แต่ว่าโบพูดตรงๆว่าโบไม่ค่อยใส่ แต่อันนี้จะเป็นตัวที่ใส่ คือใส่ทำงานด้วย แล้วเนื้อผ้าก็ดีนะคะ ใส่แล้วเก็บทรงดี เนื้อผ้าถ้าเทียบกัน คล้ายลูลูนะ คล้ายมากเลย แล้วก็เก็บทรงได้ดีกว่าของโซล่ากับของวีนะคะสองตัว เฉพาะ2ตัวนี้นะ ถ้าเป็นลายๆเนี่ย เนื้อผ้าของแบรนด์เนี้ยค่ะ แต่ละตัวเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ารุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นที่ใส่แล้วดี เก็บทรงดีนะคะ จะเป็นคาปรีนะ เข้าไปดูก่อนได้ ส่วนของแบรนด์เนี้ยตัวอื่นจะเป็นลายๆ ซึ่งโบไม่ค่อยใส่ แต่ว่าจะมีเฉพาะอันนี้ที่โบใส่แล้วโบว่ามันน่ารักนะ ก็จะเป็นแบบสีขาว ฟลามิงโก อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันเนี้ยน่ารัก แล้วก็ไม่แพง แบรนด์ที่เรารู้จักกันดีก็คือ Decathlon Decathlon เนี่ย อันเนี้ยจะเป็น Decathlon บอกก่อนว่าเมื่อก่อนอ่ะ เขาจะเสื้อผ้าเขาจะค่อนข้างแบบ เชยนิดนึงนะคะ จะแบบถูกแล้วก็คุณภาพแบบ รูปแบบการออกแบบเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ยเขาเหมือน rebrand ในการออกแบบเสื้อผ้ากีฬาของเขาแล้ว โดยที่ยังคงราคาที่ถูกไว้อยู่นะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นแบบใส่ได้2ด้าน นะ แล้วก็ไม่แพงแบบไม่แพงราคาถูกมากๆ เดี๋ยวโบขึ้นราคาไว้ให้ดูนะคะ ใช้ได้นะ ถ้าเราแบบเหมือนเพิ่งเริ่มออกกำลังกายเพิ่งเริ่มฝึก แต่ตัวเนี้ยข้อเสียคือ เนื้อผ้าดีนะ เนื้อผ้าไม่ได้เป็นแบบชุดว่ายน้ำนะ บอกก่อน เนื้อผ้าระบายเหงื่อได้ดี แต่ว่าไม่เก็บทรงเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่าเราแบบค่อนข้างที่จะแบบอวบนิดนึง ไม่ค่อยแนะนำนะคะ อันนี้จะแบบแนะนำคนที่ผอมนิดนึงเนี้ยโอเคเลย แบรนด์ H&M เคยใส่ อันนี้จะเป็นแบรนด์ H&M ที่โบซื้อมา ใส่แล้วไม่เก็บทรงใดๆเลยนะคะ เนื้อผ้าก็ออกเหมือนชุดว่ายน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็แบบชอบดีไซน์ที่มันเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็กลายเป็นว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้หยิบมาใส่ เพราะว่า ไม่รู้สิใส่แล้วไม่ค่อยโอเค แต่ว่าโบไม่ได้ไปดูชุดเขาตอนนี้สักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ต่อไปเป็นแบรนด์ไทยนะคะ ซึ่งก็คือ Girls Nation ตัวนี้เพิ่งได้มาเลย ลองไปทีเดียว นะคะ มันจะประมาณแบบเท่าไหร่ 1,800 อะไรเงี้ย Girls Nation นะ ตัวนี้มันมีในห้างเลย เราสามารถที่จะไปลองใส่ก่อนได้ เนื้อผ้าตัวเนี้ยจะหนา แล้วก็คือเขาออกแนวแบบเก็บทรงได้ดี แล้วแต่มันก็จะแบบทำให้เราขยับได้น้อยลงนิดนึงนะคะ แต่ก็สวยแล้วก็มีเนื้อผ้าเป็นแบบ mesh นะคะ ซึ่งแบบใสๆแบบเนี้ย จะออกแนวแบบ active แบบยังไงอะ เท่ๆอะไรเงี้ย ต่อไปอันนี้จะเป็นกางเกงที่โบซื้อมานานมากๆแล้วนะ เป็นตัวแรกๆที่ซื้อแล้วมันแพง เมื่อก่อน 2,000 กว่าบาทก็รู้สึกว่าทำไมกางเกงโยคะมันแพงจัง นะ เป็นของสิงห์นะคะ สิงห์ สปอร์ตนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยโบว่าเขา discontinue แล้วแหละ แต่จริงๆมันดีมากนะ มันจะเป็นลายแบบเหมือนลายกล้าม เหมือนลายแบบเส้นลงมาอย่างเงี้ย ซึ่งจะเป็นตัวที่พูดเลยว่าใส่แล้วขาเล็กมากที่สุดก็คือตัวนี้ นะ แต่เหมือนเขาจะ discontinue แล้วนะ สำหรับแบบนี้นะคะ ซึ่งเราไปดูแบบอื่นของเขาได้ ต่อไปของไทยเหมือนกัน Something Yoga อันนี้เขาส่งมาให้ นะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อผ้าจะแบบเก็บทรงดี แต่ว่าข้อเสียของการเก็บทรงดีของอันนี้ก็คือไม่ค่อยยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ ขาจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวโบขึ้นรูปตอนโบใส่ให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น Nike นะ Nike เนี่ยซึ่งเขา เมื่อก่อนเราอาจจะคุ้นชินกับ Nike ที่เป็นแบบ sporty มากๆนะคะ แล้วเขาก็มาทำแบบโยคะเป็น Nike Yoga นะ ซึ่ง Nike Yoga เขาก็จะออกแนวแบบให้เป็น feminine มากขึ้นนะคะ ก็จะมีแบบระบายอะไรอย่างเงี้ย สีชมพู ซึ่ง เนื้อผ้าเนี่ยบอกเลยว่าเนื้อผ้าถ้าเป็นของ Nike เนี่ยเนื้อผ้าดีนะคะ แบบ ระบายเหงื่อได้ดีจับไปก็รู้เลยว่าอันนี้มันเป็นแบบเนื้อผ้าที่ดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะสีดำนะ คือ เป็น Quick Dry แบบระบายเหงื่อได้ดีมาก แต่ข้อเสียของ Nike คือเหมือนมันไม่ค่อยรัด ก็เลยไม่ค่อยเก็บทรงเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ใช้ได้นะ ใครที่แบบชอบผ้าที่แบบระบายเหงื่อ Quick Dry Dry Fit เนี่ย โบจะแนะนำของ Nike นะ เพราะว่าจะระบายเหงื่อได้ดีมากที่สุดในบรรดาทั้งหมดนะ Easy Yoga ค่ะ Easy Yoga เนี่ยเนื้อผ้าจะแบบ อันเนี้ยจะหนานิดนึง แต่โบชอบแบรนด์ Easy Yoga นะ มันใส่แล้วมันดูเป็นแบบ ผู้หญิง feminine นะคะ ซึ่งแบรนด์อันเนี้ยจะเป็น 5 ส่วน นะ ใส่แล้วก็ดูหุ่นดีอ่ะ ดูสวย แล้วก็พอชั่นจะเหมาะกับคนเอเชียมากนะคะ เพราะมันเป็นแบรนด์ของไต้หวัน แบบบราเนี่ยใส่แล้ว ถ้าคนไม่ค่อยมีหน้าอกอ่ะ แบรนด์ Easy Yoga จะเป็นแบรนด์ที่ใส่แล้วดูมีหน้าอกทรงสวยที่สุดของคนเอเชียนะ แต่ราคาก็ค่อนข้างแรงนิดหนึ่ง ไปดูได้นี้ของที่โยคะโอมนะคะ ต่อไปนี้แบรนด์ไทยเหมือนกัน Wiki Vibes Wiki Vibes จะเป็นของคนไทยนะคะ ก็จะเป็นแบบดีไซน์แบบนี้ แต่เนื้อผ้าเขาจะออกแบบเหมือนผ้าแบบชุดว่ายน้ำลื่นๆนิดนึง แต่ว่าดีไซน์เขาอะสวยจริงๆนะ เข้าไปดูในเว็บได้นะคะ ถ้าใครสนใจ ต่อไปจะเป็นของ Manduka อีกเช่นกันนะคะ Manduka อุ้ย จะเป็นแบบเขาจะขึ้นชื่อว่า made for yoga นะคะ ซึ่งอพอเป็นแบรนด์ของฝรั่งเนี่ย เขาจะค่อนข้างเน้นเรื่องของ eco อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อผ้าแบบที่ recycle 65% นะ เนื้อผ้าจะแบบแตกต่างจากแบรนด์อื่นเลยสำหรับ Manduka นะคะ คือฝรั่งอ่ะโบพูดเลยว่าฝรั่งอ่ะเขาจะชอบใส่ประมาณแบบเนี้ยมันจะดูแบบ earth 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 นะคะ eco อะไรเงี้ย แต่ว่าสีเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นสีที่โบชอบนะคะ เพราะว่ามันเก็บทรงได้ดี แล้วก็ใส่สบาย อ่ะ Run and Relax นะคะ จะเป็นแบรนด์ของฟินแลนด์หรือนอร์เวย์หรือสวีเดนนี่แหละนะ อันนี้เพื่อนส่งมาให้นะคะ ซึ่งสายฝออ่ะเขาจะชอบแนวผ้าที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าผ้าแบบเนี้ยใส่แล้วเน้นก้นมากๆ ใส่แล้วก้นดูเด้งอะไรเงี้ย แต่ว่ามันดูแบบ camel toe มากๆ คือไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นสายฟิตเนสอย่างเงี้ย ก็อาจจะลองดูแบบนี้ ถ้าเราอยากจะแบบเน้นงานก้นอะไรเงี้ย แต่บัว ไม่ผ่านเพราะว่าใส่แล้วไม่มั่นใจเลย ต่อไปจะเป็นแบรนด์ไทยอีกเช่นกันก็คือ อัพพลอม อะพลอมเนี่ยโบจะชอบ เสื้อของเขาจริงๆโลโก้เขาน่ารักมากแล้วก็พอเป็นเสื้อของเขาจะออกแนวเหมือนแบบยิมนาสติกบัลเล่อะไรเงี้ยคือแขนยาวแล้วก็มีดีไซน์ที่สวย ทีนี้ขายาวของเขาอะค่ะเอวสูงแล้วก็เก็บได้ดีเก็บทรงได้ดีมากแต่เนื้อผ้าก็จะแบบใส่แล้ว ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ตรงช่วงเอวตรงเนี้ยคือมันเก็บดีมากนะคะก็ สำหรับคนที่แบบอยากได้แบบเก็บทรงสุดเอวสูงแล้วเก็บทรงดีๆอะพอมเนี่ยเก็บทรงดีแต่บราเขาคือต้องใส่คู่กับเสื้อของเขาสวยสุด ต่อไปจะเป็นแบบลายๆพวกนี้จริงๆจะไม่ค่อยใส่แล้วแต่เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะก็จะมีของอันนี้นะคะ Elastic Elastic นะคะลายสวยนะอันนี้ลายสวย คือถ้าลายเยอะๆมากๆเนี่ยก็ไม่ค่อยใส่แล้วล่ะแต่อันเนี้ยเป็นลายที่แบบสวยอยู่แล้วก็คนชอบถามว่าอันนี้ยี่ห้ออะไรคะโยกะเดมอคราซีนะ ใช่โยคะเดมอคราซี มิลี่ซูเอมิลี่ซูเนี่ยโบว่าลายสวยนะแต่ว่าไม่เหมาะกับคนตัวเตี้ยนะคือเอวอะสูงแบบสูงมากดูสิเก็บได้ดีมากๆนะคะ แต่ว่าขายาวแบบพับแทบจะพับขึ้นมาเท่านี้แล้วนะคะดังนั้นคนตัวเล็กอาจจะไม่ได้แต่ว่า เก็บการเก็บทรงแล้วก็ลายของเขาเนี่ยสวยเนื้อผ้าดีนะคะนะก็คือ Dharmabums ก็จะมีหลายตัวเลย ต่อไปจะเป็นแบรนด์ Mandala Apparel นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้บอกว่ามันเป็นแบรนด์ไทยนะก็แต่เขาออกแบบมาได้ดีมากๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือเอวไม่ได้สูงก็ไม่ค่อยได้เก็บทรงเท่าไหร่ แต่ก็ออกแบบได้สวยโดนใจเลยทีเดียวนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกางเกงโยคะที่โบได้เคยใส่มาเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะคะ อยากสอบถามถามเข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ